ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็สมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมา ปลูกทุเรียนใหม่นะครับคือมันมีตายไปสองต้นนะครับระบบพอดีผมถอนแล้วขึ้นมาเป็นระบบรากมีปัญหานะครับ ผมก็เลยไปซื้อมาสองต้นนะครับ อ่าต้นพันธุ์ที่ผมซื้อมานะครับต้นประมาณนี้ครับความสูงประมาณสี่สิบ นะครับสี่สิบเซนประมาณนี้ อ่าแล้วก็ ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับไม่ต้นใหญ่นะครับต้นเล็กนะครับอ่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งสงสัยนะทำไมผมซื้อต้นเล็กมาครับเพราะว่าต้นพวกนี้ที่ผมเคยซื้อมาปีที่แล้ว อ่าเวลาปลูกมันไม่มีรากขดนะครับแล้วก็มันง่ายต่อการดูแลนะครับ มาดู ที่ผม ปลูกไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ นี่ครับต้นหนึ่งปีนะครับเนี่ย นี่ครับ ต้นหนึ่งปีใช้ต้นพันธุ์เท่ากันต้นแปดสิบบาทนะครับ อ่าความสูงอะไรเท่ากันเขาก็โตดีปกตินะครับตามระยะเวลาของเขานะครับ ต้นนี้ก็ประมาณจะจะสองเมตรได้เกือบจะสองเมตรเอ้ยไม่ถึงครับ ประมาณสักร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนะครับ ก็เริ่มแทงยอดแทงอะไรใหม่นะครับ นี่ครับก็โดนฝนโดนอะไรไปใบก็อาจไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับใบเล็กๆไม่ใหญ่มาก เพิ่งให้ปุ๋ยไปตามรอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงที่ผมจะปลูกนะครับ นี่ครับที่ผมต้องเอามาปลูกใหม่นะครับเพราะว่านี่ครับระบบรากเขาไม่เดินเลยนะครับ ไม่มันอยู่กับที่ไม่ไปไหนแล้วก็มี รากน่าจะเป็นเชื้อราด้วยนะครับก็ผมก็ขุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบลักษณะใบแล้วก็ต้นของมัน ใบร่วงตลอดนะครับไม่โตถึงมัน ถึงจะแตกยอดออกมาใหม่นะครับอย่างเงี้ย ถึงจะแตกออกมาใหม่ก็พอเป็นใบปุ๊บก็ร่วงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กิ่งแห้งเริ่มกิ่งกิ่งเริ่มแห้งแล้วก็เลยเอามาปลูกใหม่ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า ต้นพันธุ์ของเราต้นนี้นะครับมีรากขดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดหลุมตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับผมตัดถุงตรงตูดไปหน่อยครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไอ้ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนอะไรเงี้ย มันไม่มีรากขดนะครับเห็นไหมมันก็จะมีรากธรรมดาฝอยๆอย่างเงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวเอาลงปลูกก็ ก็วางเหมือนที่เราปลูกกันนะครับปลูกทุเรียนมันไม่ได้ว่ายากอะไรนะครับแต่มันดูแลยาก ก็เอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เอาดินกบ ดินกบข้างๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยยกถุงเนี้ยตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อจะให้ดินไม่ต้องแตกนะครับใส่ประมาณเสมอนี้นะครับเสมอปากถุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา หญ้าเอาอะไรมาคลุมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายตอนที่ว่าคลุมหญ้าแล้วก็ อ่ารดน้ำเลยนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา หญ้านะครับหญ้าสดคลุมเพื่อรักษาความชื้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาไม้มาค้ำนะครับ อันนี้ต้นมันเอ็นนะครับ ยอดมันอ่อนอยู่เดี๋ยวเอาไม้มาค้ำให้มันตรงไว้นะครับ ก็ ไม่ต้องกบลงเยอะนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็เอาเสมอเนี่ยเสมอดินขอบถุงนะครับ แล้วก็เอาหญ้าคลุมไว้ ก็รดน้ำนะครับ รดน้ำทุกวันต้นทุเรียนเล็กนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตามจนจบคลิปนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปได้นะครับผม สวัสดีครับ